ถ้าใครจะเลือกซื้อ coin ในเกม FIFA สิบห้า นะครับ ไปดู FIFA สิบห้า Thailand Coin ได้เลยครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะทำ Pack Opening ให้ทุกคนดูนะครับ Pack Opening อันนี้ไม่ใช่ Pack Opening อย่างกับธรรมดานะครับ มันเป็น Special Pack Opening เพราะ อี เอ มีแพ็คราคาละ ห้าหมื่น ให้เราครับ เนี่ยครับ แพ็คละ ห้าหมื่น เปิดได้แค่ สาม แพ็ค สิบสอง คน all rare หมดเลยครับ ดูว่าโชคผมจะดีหรือไม่ครับวันนี้มีใบสีส้ม Man of the Match Cristiano Ronaldo ครับ มันโหม่งเข้า สอง โกล สู้กับผมคิดว่าชาลค่านะครับใน Champions League เขาก็เลยได้ Man of the Match ใบสีส้มเลยครับ แล้วก็ Team of the Week อาทิตย์นี้ครับ ไม่ธรรมดาครับ ก็โอเค โอเค เพราะมี Suarez ครับ เก้าสิบเอ็ด Luis Suarez แล้วก็ David Luiz แค่นี้ผมคิดว่าที่เก่งนะครับ Kieran Gibbs Rondon ปะผมคิดว่าแค่ Suarez กับ David Luiz เนี่ย ที่อยากได้ที่สุด ดู stat ของ Luis Suarez ที่วิ่ง แปดสิบห้า เลี้ยงบอล เก้าสิบสอง ยิง เก้าสิบสาม นู่นน่ะครับ แล้วก็ความแข็งของมัน แปดสิบสาม คัดลุก โอ พี มาก ดาวิดลุยส์ก็โอเค ผมเคยมี Team of the Year ผมว่า Team of the Year ของมันอะโคตร โอ พี โคตรเก่งเลยครับ แล้วก็ Inform นี้ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไง แต่เนี่ยครับ Inform อาทิตย์นี้ด้วย แล้วก็ Man of the Match Ronaldo อยู่ในแพ็คด้วย First Pack ครับ Special ห้าหมื่น แปดสิบสี่ ออสการ์อ๋อ ราคามันเท่าไหร่ไม่รู้ อ๋อ ลืมไปครับ ตอนนี้ แอม อี เอ FIFA สิบห้า นี่ครับ เขามี price lock ครับ เขาล็อก price ไว้ดูเนี่ย ออสการ์มันกลับไปประมาณ เจ็ดพัน อ่ะ เห็นหรือเปล่าครับ ข้างล่างมันบอก min price หนึ่งร้อยห้า แล้วก็ max price เจ็ดพัน อี เอ มันทำ system อะไรของมันไม่รู้ครับ ใหม่ ดูแพ็คที่สองกันเลยมา Come on Come on แปดสิบอ๋อ โทรมากว่า Sergio Busquets โอ้โห แพ็คสุดท้ายครับมาเลย แพ็คสุดท้ายครับ ผมจะไม่ดูไหว้พระมา
Oh my
Come on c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 ome on Inform Kieran Gibbs Inform Kieran Gibbs แพงหรือไม่แพงวะ
God!
Inform Kieran Gibbs สี่ร้อย เค สองร้อย เค ก็ได้เงินคืนครับได้เงินคืนมา Inform last pack Inform ครับมาเยี่ยม เสียดายเขาไม่เป็นลุยส์ ซัวเรสหรือว่า Man of the Match คริสเตียโนโรนัลโดแต่ผมก็happy อยู่ครับ เพราะ Inform Kieran Gibbs เอาละครับแพ็คหมดไปแล้วครับ เปิดไปแล้ว สาม ห้าหมื่นแพ็ค แล้วก็ได้ Inform อันหนึ่ง Tro Sergio Busquets Sergio Busquets ครับ แล้วก็ใครนะ First Pack Oscar First Pack ก็ Inform ผมก็พอใจแล้ว แต่สำหรับ Pack Opening ของผมหมดไปก่อนนะครับ วันนี้อย่าลืมกดปุ่มไลค์ครับผมด้วยนะครับ ถ้าชอบ Pack Opening แล้วก็ Inform Kieran Gibbs ของผม กดติดตามผมได้ครับข้างล่าง ถ้าอยากดู Pack Opening ของผม ในตอนต่อไปผมลาก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ